สวัสดีค่ะ ฉันชื่อรุ่งรัตน์ นี่เป็นบันทึกที่ฉันเขียนไว้ ตอนที่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแถบชนบท จังหวัดหนึ่งของภาคเหนือตอนล่าง หลังจากที่เพียรไปสอบที่นั่นที่นี่ เพื่อที่จะได้รับการบรรจุเป็นครูผู้สอน มีเงินเดือนที่พอเลี้ยงตัวเองและครอบครัว มีหน้ามีตาทางสังคม หนีให้พ้นจากคำครหาว่าจบมาเกือบสิบปีแล้ว ยังเป็นได้แค่ครูอัตราจ้าง เงินเดือนไม่ถึงหมื่น ซึ่งไอ้คำครหาที่ว่าไม่ใช่จากปากคนที่บ้านฉันแต่อย่างใด มันเป็นของคนรอบข้าง ที่เรามักเรียกเขาสั้นๆว่า ป้าข้างบ้าน ที่มักจะรู้แทบทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง ที่สุดความพยายามของฉันก็เป็นผล ฉันสอบบรรจุติดได้เป็นครูอย่างเต็มตัว แม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆในชนบท แต่ฉันก็ดีใจ เพราะต่อจากนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ทุกคนเขาจะเรียกฉันว่าครู และฉันก็จะได้รับเอาตำแหน่งนั้น มาภาคภูมิใจได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจ ว่าฉันเป็นเพียงครูอัตราจ้างนะ อะไรแบบนี้ เมื่อดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆเรียบร้อย ฉันเหมารถคนแถวบ้านเพื่อขนของที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันไปยังบ้านพักครูที่โรงเรียนจัดไว้ให้ โห อยู่ไวเหรอพี่รุ่ง นี่มันเก่าเก่าเลยนะ น็อต น้องในหมู่บ้านที่อาสาขับรถมาให้และช่วยขนของ เขาทำงานอยู่ในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ใครต่อใครต่างก็แซวว่าเราสองคนเหมาะที่จะเป็นคู่ครองร่วมหอลงโลง เพราะสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก มีเพียงฉันคนเดียวที่รู้ว่าความจริง เธอไม่ได้ชื่อน็อต เธอชอบให้เรียกว่าน้องนาโน ใช่ค่ะ เธอเป็นเพื่อนสาวรุ่นน้องที่สนิทกับฉันที่สุด เลิกแอปได้ละยายนาโน ที่นี่ไม่มีใครรู้จักหล่อนหรอกยะ ฉันแซวพลางยิ้มกว้าง นางน้องนาโน ทำตาโตหันมาค้อนให้หนึ่งที แล้วแบกตู้เย็นขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คิว เดินขึ้นบันไดไม้หน้าเชิด หลังจากที่ขนข้าวของเครื่องใช้เสร็จเรียบร้อย นางนาโนน้องรัก ก็ขอนอนเป็นเพื่อนฉันก่อน เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุด อีกอย่างรถที่ฉันจ้างมาก็เป็นรถของพ่อหล่อน จะกลับเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหา เออพี่ลุง หนูเห็นบ้านหลังนี้มีบันไดขึ้นสองทางนี่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งใครอยู่อะ นาโนตั้งกระทู้ถามตาแป๋ว พลางควักขนมที่ฉันซื้อมาตุนไว้เข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย ยังไม่ทันที่ฉันจะตอบอะไร เสียงเดินย่ำขึ้นขั้นบันไดลั่นเอียดอาร์ตก็ดังขึ้นเป็นจังหวะ พอเงี่ยหูฟังดีๆจึงรู้ว่ามันดังตรงมายังประตูห้องที่เปิดแง้มไว้ทางฝั่งฉัน แสดงว่าเวลานี้มีอาคันตุกะเข้ามาเยี่ยมแต่ใครกันเล่าจะมาหายามสามทุ่มกว่าเช่นนี้ เสียงบานประตูลั่นเพราะมีใครบางคนผลักมันให้เปิดออก พลันก็มีชายกระโปรงลายลูกไม้สีขาวบางๆปลิวสะบัดตามแรงลมให้เห็นนางนาโนผวากระโดดขึ้นมานั่งเบียดฉันบนเตียงทันที และแล้วเจ้าของความประหวั่นพรั่นพรึงนั้นก็โผล่หน้าเข้ามา นางนาโนนี่กรี๊ดจนฉันสะดุ้งเฮือกไม่ใช่เพราะใบหน้านั้นเน่าเฟะเละเป็นศพแต่อย่างใด ตรงข้ามกันใบหน้านั้นสวยมากเลยต่างหาก ถ้าบอกว่าเป็นดารานี่ฉันจะไม่เถียงสักคำดวงตากลมโตเป็นประกายคิ้วโก่งโค้งได้รูปแก้มที่เป็นสีชมพูเรื่อๆริมฝีปากอิ่มเอิบชมพูน่าสัมผัสเธอสวยมาก สวัสดีจ้ะน้องรุ่งใช่ไหมพี่ชื่อรัตนานะคะอยู่ห้องข้างๆเรียกสั้นๆว่าพี่รัตก็ได้ หญิงสาวผู้สวยปานนางฟ้าคนนั้นเอ่ยทักเสียงหวานเธอแนะนำตัวว่าชื่อรัตนาเป็นครูสอนภาษาไทยเช่นเดียวกับฉัน หลังจากนั้นเราก็นั่งสนทนากันจนดึกดื่น นางนาโนนี่ดูจะหลงไหลพี่รัฐมากเพราะเธอทั้งสวยเรียบร้อยเสียงเพราะ งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะคะดึกแล้วน้องๆจะได้นอนพักผ่อนกันด้วยพรุ่งนี้เจอกันนะคะ พี่รัฐบอกยิ้มหวานแล้วแยกตัวกลับห้องพักไป แต่ก่อนจะออกจากห้องพี่เขายังหันกลับมาบอกบางอย่างทิ้งทวนไว้ด้วย อ้อกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นถ้าได้ยินเสียงอะไรอย่าออกมาดูนะมันอันตราย ค่ะนางนาโนตอบเสียงหน้าตบ ฉันและน้องสาวในร่างชายหนุ่มจัดแจงอาบน้ำอาบท่าเข้านอนกันตอนตีหนึ่งครึ่ง อาจจะด้วยความแปลกที่จึงทำให้ฉันข่มตาหลับยากพอสมควร เสียงแตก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 ของเข็มนาฬิกาติดผนังลายคิตตี้มันดังราวกับระฆังเหง่งง่าง ฉันรู้สึกไม่ง่วงและคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาทั้งเรื่องชีวิตหลังจากนี้ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนฉันจะกลายเป็นครูแบบใดในสายตาเด็กและแล้วมันก็วนมาที่คำพูดสุดท้ายก่อนที่พี่รัฐจะกลับห้อง อ้อกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นถ้าได้ยินเสียงอะไรอย่าออกมาดูนะคะมันอันตราย มันดังก้องอยู่ในหัวของฉันไม่สามารถสลัดให้หลุดได้แล้วจู่ๆฉันก็ต้องคิ้วขมวดเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากลานโล่งข้างบ้านพัก ตอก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  เสียงมันราวกับแม่ไก่ที่ตื่นตกใจกับอะไรสักอย่างแต่ถ้าฉันจำไม่ผิด ที่บริเวณนี้ไม่มีไก่สักตัว ฉันเป็นเด็กบ้านนอกอยู่แล้ว บ้านหลังไหน พื้นที่ใด มีไก่เลี้ยงไก่ฉันต้องรู้ แต่เมื่อครั้งแรกที่เหยียบย่างเข้ามา ฉันไม่ได้กลิ่นขี้ไก่เลยสักนิด คือมันไร้วี่แววของการมีชีวิตอยู่ของสัตว์เลี้ยงชนิดนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วเสียงไก่มาจากไหน ไก่ของชาวบ้านอย่างนั้นหรือ แล้วทำไมจึงมาส่งเสียงในยามนี้กันเล่า มันดังอยู่พักใหญ่ เดินไปมาอยู่รอบบ้านพัก ฉันนอนฟังอยู่นาน ที่สุดก็เริ่มรำคาญ จึงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างดู ที่ลานโล่งซึ่งมีหญ้าแห้งสูงไม่เกินตาตุ่ม ฉันเห็นแม่ไก่จริงๆ มันเดินต้วมเตี้ยม เพราะขนาดตัวที่อ้วนอวบ เดินไปก็ส่งเสียงร้องไป มันจะไม่น่าตื่นตระหนกตกใจอะไรเลย ถ้าไม่ใช่ว่า ไก่ตัวนั้นมีศีรษะเป็นมนุษย์ มันเงยหน้าขึ้นมาสบตาฉัน แล้วส่งยิ้มให้ ใบหน้าที่ขาวซีด ริมฝีปากฉีกกว้าง กลางศีรษะมีหงอนแดงสดอันโต ตัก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  มันส่งเสียงหัวเราะและวิ่งฉับๆ ขึ้นบันไดห้องมาด้วยความรวดเร็ว ฉันรีบถลันตัวไปดันประตูไว้ทันที เป็นเวลาเดียวกันกับที่บางสิ่งบางอย่างข้างนอกกระแทกเข้ามาอย่างแรง โครม ฉันจะคิดว่าเป็นเพียงแค่ความฝันแน่ๆ ถ้าไม่ใช่เพราะนางนาโน มันผวาตื่นขึ้นแล้วกรีดร้องดังลั่นตกใจสุดขีด เสียงนางน้องสาวตัวดีก็ร้องลั่นหวาดผวา เสียงข้างนอกก็โครมครามพยายามจะเข้ามา ฉันยืนตัวสั่น ร้องไห้จ้า ฟังไม่ได้ศัพท์ทำอะไรไม่ถูก ฝั่งอีนางนาโนก็พึ่งพาอะไรไม่ได้เอาเสียเลย เอาแต่หวีดร้องลั่น ชี้มือมายังฉันสั่นพับๆ จนกระทั่งเสียงด้านนอกสงบลง ขั้นบันไดลั่นเอียดอาร์ตตึงตังไล่ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงียบหายไป ที่สุดเมื่อทุกอย่างเงียบลง ฉันจึงพุ่งกระโดดขึ้นเตียง ชักผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัวนอนตัวสั่นจนถึงเช้า ฉันตื่นมาในสภาพที่ร่างกายเหนื่อยอ่อน เหมือนไปวิ่งมาสักสิบกิโล ปวดหัวหนึบๆ อีนางนาโนนี่สภาพหนักๆพอกัน นั่งหัวฟูตาคล้ำสั่นอยู่มุมห้อง พอเห็นฉันตื่นมันก็บอกด้วยเสียงสั่นเครือ พี่ลุงหนูว่าพี่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเถอะนะ นะนะ นางนาโนเล่าว่าเมื่อคืนตอนที่กำลังหลับ ฝันถึงชายหนุ่มรูปงามกำลังจุมพิตกัน แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะฉันทำเสียงโครมครามกำลังจะด่าฉันที่ยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ตรงประตู ก็เหลือบไปเห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ขาวซีด ลอยอยู่ตรงช่องระบายอากาศเหนือบานประตูขึ้นไป มันบอกว่าใบหน้านั้นขาวซีดฉีกยิ้มกว้าง อีกทั้งยังแลบลิ้นสอดเข้ามาตามช่องบานเกล็ด บนศีรษะของผู้หญิงคนนั้น มีหงอนอันเบ้อเร่อบวมเปล่งน่ากลัว พอเห็นมันกรีดผู้หญิงคนนั้นก็ผลุบหน้าหายไป และฉันก็วิ่งมานอนคุดคู้อยู่บนเตียงจนถึงเช้า พอฟังจบ ฉันเงยหน้ามองช่องระบายอากาศที่นางนาโนมันบอก มันสูงสองเมตรกว่าๆ ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำได้ แต่ที่ฉันรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่นึกถึงคือ เค้าโครงของใบหน้านั้น มันคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหน พยายามนึกก็ต้องสะดุ้งวาบขนลุกเกลียว เพราะนั่นคือพี่รัฐไม่ผิดแน่นอน กำลังนั่งอึนนั่งมึนกันอยู่ เสียงเคาะประตูเรียกก็ดังขึ้นจนนางนาโนผวา กระโดดกลับมานั่งบนเตียง น้องรุ่ง น้องรุ่งตื่นหรือยังคะ เสียงพี่รัฐนั่นเอง นางนาโน พอได้ยินเสียงก็ผวาวิ่งไปเปิดประตู โดยที่ฉันห้ามไม่ทัน พี่รัฐเดินเข้ามาพร้อมกับจานกับข้าวในมือ พอเห็นสภาพของทั้งฉันและนางนาโน พี่เขาก็ทำตาโตแปลกใจ อ้าว นี่ยังไม่ตื่นกันอีกเหรอ แล้วพี่เขาก็เหลือบตามองไปยังนาฬิกาแขวนผนังลายคิตตี้ นี่มันสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ พี่เขาเดินเข้ามาพร้อมกับที่ฉันขยับหนีจนติดผนังห้อง พี่รัฐวางจานกับข้าวลงบนโต๊ะหนังสือข้างเตียง แล้วเอื้อมมือมาหาฉันช้าๆ ฉันหลับตาปี เพราะคิดว่าต้องถูกบีบคอควักไส้จกพุงอะไรก็แล้วแต่ ที่ผีเขาจะกระทำกัน แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แตะบนหน้าผาก มีไข้นะเนี่ย เสียงอ่อนหวานของพี่รัฐบอกด้วยความเป็นห่วง พอลืมตาขึ้นก็เห็นใบหน้าสวยน่ารัก เพียงแต่จะดูหมองคล้ำกว่าเมื่อคืนขึ้นมาถนัด ยิ้มแฉ่งเกือบแนบชิดติดกัน พี่รัฐแนะนำให้นางนาโน ที่มีสภาพเป็นซากศพไม่ต่างกับฉัน พากันไปหาหมอที่อนามัย เพราะว่าดูแล้วน่าจะเจ็บป่วยได้ไข้กันทั้งคู่ ส่วนพี่เขาไม่ว่าง เพราะมีธุระต้องทำอยู่ เราสองคนอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วจึงขับรถไปหาหมอตามคำแนะนำ ที่นั่นฉันพบกับลุงเอี่ยม ชายชราแก่หงำ ผู้มีวิชาอาคมในเชิงแก้ผีแก้สาง อาบน้ำมูกน้ำมนต์อะไรเทือกนี้ ทันทีที่เห็นหน้าฉัน ลุงเอี่ยมทักขึ้นทันที อ้าว ขวัญหนีไปแล้วนี่ โดนอะไรมาล่ะฮะ ฉันกับนางนาโนมองหน้ากันแล้วเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ลุงเอี่ยมฟัง พอแกรู้ว่าฉันเป็นใครและพักอยู่ที่ไหนก็น่าเสีย จูงมือให้เราทั้งสองไปนั่งคุยกับแกที่โต๊ะหินอ่อนหน้าอนามัย ทำไมถึงไปพักตรงนั้น คนพามาเขาไม่ได้บอกหรือว่ามันอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ทำไมเหรอคะ ฉันถามกลับ เพราะไม่เข้าใจในประโยคบอกเล่าชวนขนหัวลุกของลุงเอี่ยม มันจะอยู่ไม่ได้ยังไง ก็พี่รัฐยังอยู่ที่นั่นทั้งคน แต่เมื่อฟังเรื่องราวจากลุงเอี่ยม ทั้งฉันทั้งนางนาโน ต่างก็ได้แต่นั่งเงียบหน้าซีดเผือด บ้านพักครูหลังนั้น เมื่อก่อนเคยมีครูสอนภาษาไทยอาศัยอยู่ ชื่อว่าครูรัตนา เธอมาจากจังหวัดทางภาคเหนือตอนบน ที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยหน้าตาที่สวยคมน่ารัก ทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ พากันเข้ามาตามจีบเธอหัวกระไดไม่แห้ง แต่แล้วก็มีข่าวแว่วมาว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา เธอเป็นผีกะหงอน เพราะเคยมีคนเห็นว่ารอบบ้านที่เธออยู่เพียงลำพัง มีไก่ตัวใหญ่ เดินป้วนเปี้ยนอยู่บ่อยครั้ง และยังมีชาวบ้านถูกผีเข้าเปลี่ยนบุคลิกเป็นคนละคน นั่งตาเหลือกตาขวาง แยกเขี้ยวยิงฟันใส่คนนั้นคนนี้ พอหมอผีมาไล่ บางครั้งก็ยอมไปแต่โดยดี บางครั้งก็ดื้อดึงจนต้องเหนื่อยแรงกันไปข้าง และเมื่อผีกะที่เข้าสิงอยู่ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเป็นที่พอใจ ก็มักจะเอ่ยปากบอกว่ามาจากครูรัตนา แรกๆ ชาวบ้านร้านช่องก็ไม่ได้เชื่อถือคำพูดของคนที่ถูกสิงเท่าไหร่ แต่นานเข้ามันยิ่งเกิดเหตุการณ์เดิมๆ ถี่ขึ้น ชาวบ้านจึงเบี่ยงเบนความเชื่อไปจากที่ดีๆกันอยู่ ก็พากันรังเกียจรังงอนครูรัตนา ถึงขั้นรวมกลุ่มกันร้องให้ครูใหญ่ ไล่ครูรัตนาออก แต่หน่วยงานราชการนั้นมีขั้นมีตอน จู่ๆจะไปไล่ครูออก เพราะเหตุผลว่าชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีกะไม่ได้ ที่สุดจึงจำใจต้องย้ายครูรัตนาไปทำงานเอกสารในห้องธุรการแทน งานเอกสารนั้นเยอะแยะมากมาย แม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆก็ตามที บ่อยครั้งที่ครูรัตนาต้องกลับบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มเพราะงานล้นมือ จนวันหนึ่งเกิดเรื่องร้ายขึ้นจนได้ เช้าตรู่ตะวันยังไม่ทันได้ฉายแสงเต็มที่ เสียงเอะอะโวยวายดังลั่น เมื่อมีคนท้องถูกผีเข้า อีกฝ่ายคนเป็นผัวก็เดือดดาล คิดว่าต้องเป็นฝีมือของครูรัตนาแน่ๆ จึงบุกไปบ้านพักเพื่อจัดการให้สิ้นเรื่อง แต่พอไปถึงก็ต้องตกตะลึงตาเหลือก เพราะพบร่างของครูรัตนา ห้อยต่องแต่งอยู่หน้าประตูบ้านพัก เสื้อผ้าฉีกขาดหลุดลุ่ย ชุดคลุมสีขาว ลายลูกไม้ สกปรกเลอะเทอะเปรอะไปทั้งคราบเลือดและฝุ่นดิน ครูรัตนาถูกข่มขืน และฆ่าปิดปากอย่างโหดเหี้ยม โดยที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ บ้านพักครูหลังนั้นถูกปิดตายมานานหลายปี เพราะไม่ว่าครูคนใหม่หรือคนไหน เข้าไปอยู่ก็มีอันต้องเผ่นกระเจิง ครูรัตนามาหลอกหลอนทั้งในร่างสาว ห้อยต่องแต่งอยู่หน้าประตู หรือไม่ก็มาในสภาพไก่หน้าคนเหมือนที่ฉันเจอ เรื่องที่ว่าครูรัตนาเป็นผีกะ จริงหรือไม่ก็ยากจะหาข้อพิสูจน์ เพราะแม้เจ้าตัวจะตายไปแล้ว แต่ข่าวคนถูกผีเข้าและอ้างตัวว่าเป็นผีครูรัตนา ก็ยังมีให้พบอยู่บ้างประปราย ได้ยินแบบนี้ ฉันบอกไม่ถูกเลยว่า จะกลัวหรือสงสารพี่เขาดี เพราะที่ฉันเจอก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเกินไป กว่าจับไข้เพราะขวัญกระเจิง แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นต่อได้ จำต้องย้ายออกมาไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก ทนเสียเงินรายเดือนเอาดีกว่า ต้องอยู่กับผีที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะออกมาคุยกับฉันให้ขวัญหนีดีฝ่ออีกครั้ง